คุณจะทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้น้องมีจะทำข้าวกินเองเพราะน้องไม่เห็นคนอื่นเขาทำกัน
โอ้มีอะไรบ้างครับวัตถุดิบ
ความจริงวัตถุดิบไม่ครบเพราะว่าอีกอย่างน้องบีมน่าจะกินไม่ได้
คืออะไรครับ
มันเป็นน้ำพริกนรก
น้ำพริกนรกก็โอ้ยไม่ได้เผ็ดเกินอ่ะมาดูอันนี้ก่อน
อันนี้ไก่
ไก่สาหร่าย
ไก่ห่อสาหร่าย
ลาซันย่าคืออะไรครับอันนี้
ลาสัญญาอบชีสไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
เดี๋ยวต้องมาดู
อันนี้
อันนี้ซอสโชยุ
โชยุที่กินกับอ่าข้าวปั้นใช่ไหม
อ่าเอาไว้เหยาะไว้
ซูชิ
อ่าซูชิซูชิ
จิ้ม
นี่ก็สาหร่ายอ่ะทำเลยครับทำเลยครับพอแม่เขาก็ไม่รู้นะว่าต้องทำไง
เอาอันนี้ไปเวฟก่อน
อ๋ออันนี้ไปเวฟอันนี้
เวฟกี่อย่างเวฟกี่อย่าง
อันนี้ก็เวฟ
เวฟสองอย่าง
อ่ะไปไปไปเวฟกันไป เดี๋ยวเวฟอันนี้ก่อนนะครับใช้ไฟแปดร้อยวัตต์สี่สิบห้าวินาที แปดร้อยวัตต์ครับโอเค
เริ่ม
อันนี้ทำไงครับระหว่างรอเวฟอันนั้น
หนึ่งถอดปลอกกระดาษออกแล้วเจาะรูตรงกลางแผ่นฟิล์มสามรูสาม
สองนาทีไฟแปดร้อย
เริ่ม
หุย อันนี้หอม
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
โอ้
วัตถุดิบของเราอุ้ย
หอมเลย
เหลืองน่ากินเลย
อ่ะคุณทำไงต่อครับ
ยังไงต่อไปครับ
แกะอันนี้
นี่ต้องถามบีม
เทอันนี้ก่อนเหรอ
เพราะบีมเขาไปดูมาเขาจะรู้ว่าต้องทำไงอ่ะแกะอันนี้อันนี้ชื่อว่าอะไรนะอะไรซ่าซ่านะ
ลาซานญ่า
อ่านั่น
ลาซานญ่าอบชีส
อ่าลาซานญ่า
เทลงไปเลย
วิน่ากินนะเหมือนผักขมอบชีสเลยอะ
ใช่
อ่ะยังไงต่อไปยังไงต่อไปครับ
เทลงไปบนข้าวเลยเหรอ
ใช่
เอาจะกินได้ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหมดเลยเหรอ
เหมือนเป็นเนื้อสัตว์อะ
โอ้ย อุ้ยข้างล่างมันเป็นอะไรเหลืองๆด้วยอะ
เหมือนเป็นเนื้อ
กินจริงปะเนี่ย
กินเหมือนแบบว่า ไอเนี้ยมักกะโรนีเลยอ่ะ
เหรอไหนให้แม่ชิมดิชิมมาเปล่ากันเป็นไงติ๊บนึง
เออกินเหมือนมักกะโรนีที่เป็นแบบผัดซอสมะเขือเทศอ่ะ
อ่ะชิมดิชิมชิมหน่อยดิเป็นไง
อืม อร่อย
เหรอ
อ๋อคลุกเลยเหรอ
คลุกข้าวเลยเหรอ บีจะเขาจะกินเปล่า
เขาน่าจะเอามาห่อแผ่นเนี่ยสาหร่าย
อ่ะเดี๋ยวรอดูรอดู คลุกคลุก
เนื้อแผ่นอะไรเหลืองๆสับปะรดเหรอ
ไม่รู้ดิ ให้แม่ชิมดิ ไม่น่าใช่สับปะรด แม่ชิมดิแผ่นนี้คืออะไร
แป้ง
เอาแป้ง แต่คุณเอามาคลุกแล้ว
ขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไป ไม่ผิดสูตรแน่นะ
ไม่
อ่าไม่ผิดไม่ผิด
อย่าเยอะเยอะนะกิน
เหยาะ
อย่าเยอะเยอะนะ
อย่าเหยาะเยอะนะคุณ กินเป็นเปล่า
โอ้โห
แล้วไงต่อไปครับ
สาหร่าย
และอันนี้ไว้ทำอะไร
อันนี้กินเฉยๆกินแก้ม
กินแก้มกินแก้มท็อปปิ้งอันนี้กินแก้มท็อปปิ้ง
อันนี้อันนี้ซื้อมาเองอยากกินเองเฉยๆไม่มี
อ้าวไม่มีในสูตรเหรอ เอาแล้วเอาแล้ว
อันนี้เรียกว่าอ๋อเอามากินร่วมกันเพื่อความอร่อย
จะผิดสูตรไหมเนี่ย อ่ะอ่ะกินเลยครับกินเลยครับโชว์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 
อ๋อเขาจะคิดว่าเขากินเหมือนเขาปั้นไง
อ่าอ่าอ่าเอาเอาดู
ปั้นห่อสาหร่าย
เอาดูกันดูกันอ่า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 
อ่าชีส
อ่าอ่า
ต้องวางบนมืออย่างนี้
ยังไงต่อไปครับยังไงต่อไปครับ
โอ้โห
อันนี้ไม่มีในสูตรนะแต่เขาอยากจะเอามากินแก้มมันเอง
เพิ่มเพิ่มเพิ่มท็อปปิ้งท็อปปิ้งโอ้ครับ
อ่าท็อปปิ้งท็อปปิ้ง เอาแล้ว อุ้ยกินหมดเลยเหรอ
อย่าทักเวลาคุย ไหนแม่ลองชิมมั้ง
<laughs> แม่อยากกินแม่อยากกิน
อยากรู้ไง
บีบีเริ่มกินจากอันนี้ติดนึงก่อนไม่ไม่ต้องกินแก้มอันนี้
อยากรู้ น่าจะได้อยู่เหมือนเขาปั้นแล้วรสชาติเหมือนพวกกิมจิอะไรพวกนี้ว่าเอาเถอะ
แม่รอก่อนแม่รอก่อน
จินตนาการเอา
เป็นไงครับรสชาติ
มันมีรสชาติชีสแล้วก็รสชาติของไก่
แล้วดีไหม
ชีสกับไก่
ดีไหม
ได้
ไหนแม่ชิม
อืมเหมือนกิน
ใช่เปล่า
ข้าวปั้นน่ะเจ๊งในเซเว่นน่ะ
จริงเหรอ อ่ะลองมั้งเหรอป๋าลองมั้ง
เอาลองเลยได้ไม่เปื้อนมือ เป็นไงครับ
ให้ได้ได้ได้
ก็ได้อยู่
เหมือนกินอาหารยุโรปควบคู่ไปอาหารญี่ปุ่น
<laughs> ก็กินได้
ป้า ป้าไม่ลองชิมไก่อ่ะ
ให้แม่กิน ให้แม่กัดไก่หน่อยสิชิม
อืม
ไม่เคยซื้อกินเลยไก่ห่อสาหร่าย
โอเคได้อยู่
อืม อืมโห โหเข้าไป
ชีสยืดเลยครับ
อืม
ดึงๆเลย
เนี่ยกินแบบเนี้ยไม่ต้องห่อไม่ต้องใส่ไก่อร่อย อืมยืดเลย ไม่ร้อนแล้ว เป็นไงเป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อย
เอาไปสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ได้อยู่ได้อยู่
อยากกินแผ่นแป้งตรงนี้ก่อน
กินดิเป็นแผ่นแป้งนิ่ม
อืม
ใครอยากจะลองกินก็ไปซื้อวัตถุดิบตามบีมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไก่ไก่ไก่สาลายต่ออีกใส่จะชอบ
ก็ได้อยู่รสชาติได้